สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้ ตากฝนทั้งคนและม้านะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็ผมก็ต้องวิ่งไปเอาพี่ฝนนะครับกลับเข้ามายังคอก เพราะว่ากลัวว่าม้านั้นอาจจะป่วยเป็นไข้หวัดนะครับ หรืออาการเจ็บป่วยอื่นตามมาได้ถ้า เกิดเราปล่อยม้า ตากฝนนานๆนะครับ วันนี้ก็เปียกทั้งคนและม้านะครับ สำหรับเวลาว่างที่เหลือนะครับก็วันนี้ก็จะมาถอดเกือกให้กับพี่ฝนนะครับเพื่อที่จะ ทำการแต่งกีบนะครับ เพราะว่า ปกตินะครับเล็บของม้าหรือกีบของม้านั้นจะมีการเจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับเมื่อมีการเจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับด้านหน้าเขาก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้การวางเท้าของเขาไม่ได้องศา การรับน้ำหนักไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้น เราต้องขยันที่จะ ตัดแต่งกีบม้าเป็นประจำนะครับเพื่อให้ม้าได้เดินได้อย่างสบายครับมาดูกันนะครับว่าโคบาลเมืองร้อยเกิน มีวิธีการถอดเกือกยังไงนะครับวันนี้ผมจะถอดเกือกแล้วก็แต่งกีบนะครับ เพื่อนๆมาชมกันว่าโคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ ให้ม้านะครับเล็บยาวแล้วก็การยืนไม่ได้องศานะครับ อาจจะส่งผลระยะยาวให้กับม้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เส้นเอ็นหรือกระดูกนะครับเพราะว่าม้าโดยเฉพาะขาหน้าจะมีการรับน้ำหนักมาทางขาหน้าค่อนข้างที่จะเยอะ การที่จะวาง เท้าหรือวางกีบต้องให้ได้องศาจริงๆนะครับกับแกนของกระดูกที่ขาม้า ถ้าม้ามีการยืนที่ผิดปกตินะครับ ก็เหมือนเราใส่รองเท้านะครับอาจจะทำให้ระยะยาวนั้นอาจจะส่งผลต่อ ลักษณะของกระดูกหรือเส้นเอ็นของม้าได้ดังนั้นเราควรที่จะ ตัดแต่งกีบนะครับเป็นประจำเพื่อให้ม้าสามารถที่จะยืนนะครับได้อย่าง สมดุลนะครับควรตามธรรมชาติของม้าที่ควรจะเป็น สำหรับวิธีการถอดเกลือกนะครับวันนี้ก็ ปกติการตีตะปูให้กับกีบม้านะครับเราจะมีการพับตะปูนะครับดังนั้นเราต้องมีการที่จะทำให้ตะปูที่พับนั้น นะครับ ไม่พับนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะถอดเกือกได้อย่างง่ายดาย มาดูนะครับว่าโคบาลเมืองร้อยเกินมีวิธีการยังไงนะครับ สำหรับการที่ทำให้ตะปูนั้นไม่พับนะครับมีอยู่ 2 วิธีนะครับบางครั้งอาจจะต้องใช้ตะไบ หรือบางครั้งเราอาจจะต้อง ใช้สิ่วนะครับที่จะงัดตะปูออกมาเพื่อที่จะให้ตะปูที่พับนั้นนะครับชี้ออกมานะครับหลังจากนั้นเราจะสามารถที่จะถอดเกือกได้อย่างง่ายดายนะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะ เอาเศษดินออกก่อนนะครับ เกลือนะครับ ดี ดี
ผมก็จะใช้ตะไบนะครับในการที่จะ
ดี
ทำให้ตะปูที่พับนะครับ คือขูดเอาตะปูที่พับออกนะครับเพื่อที่จะให้สามารถถอดเกือกได้อย่างง่ายนะครับ
นิ่งนิ่งนิ่งไม่เอาไม่เอา
บางครั้งเราอาจจะใช้สิ่วแทนก็ได้นะครับ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับตะปูมันจะเริ่มบางนะครับเราแค่ใช้ตะไบ นะครับ ขัดนิดหน่อยนะครับก็จะทำให้ตะปูที่พับนั้นนะครับ หายไปนะครับ เวลาเราถอด เกือกมาจะทำให้เราถอดเกือกได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ปกติการถอดเกือกต้องระมัดระวังนะครับ บางทีตะปูที่พับอยู่อาจจะทำให้กีบไม้ฉีกขาดได้ ดังนั้นเราควรที่จะดูให้ดีนะครับก่อนที่จะดึงเกือกออกมา การดึงเกือกของผมนั้นนะครับให้เรารู้ธรรมชาติของตะปูว่า อยู่ใน ทิศทางไหนนะครับ ซึ่งที่จะอยู่กับกีบนะครับการดึงตะปูก็ให้ ลักษณะที่เป็นการที่จะไม่ฝืน นะครับตะปูนั้นควรที่จะมีความโค้งต่างๆการดึงเกือกก็จะมีองศาในการดึงนะครับ
ก็ ดี ครับ
ช่วงแรกอาจจะต้องยากหน่อยนะครับถ้าฝึกไปเรื่อยๆก็จะง่ายเองนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับกรุณากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับขอบคุณครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง